สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา แต่งบอนไซนะครับ ตัดซะเลย บอนไซมั่วๆครับ บอนไซมั่วๆนะครับ ตัดแล้วครับ อือหือ เรียบร้อย ผมจะเอาตอนนี้ เป็นซองกิ่งครับตรงตรงนี้เป็นต้นเล็กตรงนี้เป็นต้นใหญ่ เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ หน้ามาสิ
เอาเลย
ครับว่าไงครับ
ตอนนี้ผมเจอตุ๊กตาหมาฟอยแล้ว ที่ผมทำ
ตามหมาฟอย
สองอันอะ
คุณไปแอบเอาของผมมาใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าหลบหลบหลบ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะตัดออกไปประมาณนี้ ปั๊บปั๊บ